กูไม่คิดเลยนะมึงจะตอแหลได้ขนาดเนี้ย
ผมเห็นมันตกอยู่เลยเอามาเก็บอะฮะ
มึงอย่ามาตอแหล
คือผมตามหาหมาอยู่ฮะ
ไหนหมาฉันไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ยอย่ามาตอแหลนะ
ตัวจริงโสดหรือเปล่าครับ
ตอนนี้เหรออยู่ที่คุณแล้วล่ะ นี่ไปหาที่บ้านตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
ไปฝากตัวกับแม่มาแล้วเนี่ย
ฮะ
พี่อิน พี่อินพูดแบบเต้าหู้ได้ไหมอ่ะ เรียกพี่นัทแบบเต้าหู้ได้ไหม
พี่นัทฮะ